โอ้โหนะครับอีกห้านาทีต่อมานะครับอัลราเอ็ดเนี่ยเล่นแผนเดิมเลยครับเปิดบอลยาวครับให้กับตัวเดิมนะครับฟูไซทางขวาแต่คราวนี้ไม่ยิงเองนะครับเลี้ยงเลี้ยงยังไงครับเปิดลูกเข้ากลางโหม่งเข้าไปเลยครับพลิกนำ สามสอง นะครับอัลราเอ็ดเจ้าบ้านนะครับแต่ว่าทางอัพฮาก็ไม่ยอมแพ้ครับได้ฟรีคิกนาทีที่หกสิบหกนะครับเปิดย้อยๆโหม่งเฉือนเข้าไปครับตีเสมอสุดมันครับสามประตูต่อสามนะครับเกมกำลังจะจบนะครับแต่ว่าช่วงนาทีนี้ครับเก้าสิบหกครับโอ้โหอัลราเอ็ดมาได้ฟรีคิกครับเอาชูบายเปิดเข้าไปครับเป็นโอมากอนซาเลสโหม่งเข้าไปครับอัลราเอ็ดชนะจนได้ครับสี่ประตูต่อสามนะครับโอ้โหกองเชียร์ดีใจกันสุดๆนะครับ แล้วก็มีเลื่อนหนึ่งคู่นะครับเอาไทยนะครับกับอัลอิติฮัดเลื่อนไปครับเป็นวันที่แปดกุมภานะครับก็มีนัดตกค้างหนึ่งเกมนะครับ หากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ